สำหรับสายช่างอย่างเรานะครับไม่มาถือว่าพลาดมากครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บูธของทาง ROWEL ครับ ก็จะเป็นงานไทยวัสดุ XBNB Home ครับมหกรรมลดราคาก็จัดกันที่ Impact เมืองทองธานีครับ วันนี้บูธของทาง ROWEL ก็มีสินค้าหลากหลายมาจำหน่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อม เครื่องมือช่างอุปกรณ์ไร้สายครับ ก็จะมีตั้งแต่งานปูนงานไม้งานเหล็กครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์งานสวนก็มีครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆที่มานะครับผมก็สามารถเลือกซื้อหรือว่าทดลองการใช้สินค้าก่อนได้ครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ นอกจากนั้นนะครับภายในงานก็จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ครับผมก็จะเป็นเครื่องมือช่าง 40 โวลต์ ZX Series ของ ROWEL ครับสำหรับสินค้าตัวใหม่นะครับภายในงานยังไม่มีจำหน่ายครับทาง ROWEL เขาเอามาให้ลูกค้านะครับได้ทดลองการใช้งานก่อนที่จะตัดสินใจซื้อครับผมก็อดใจไม่ได้ที่จะใช้งานครับผมก็ลองในแต่ละตัวเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกกระแทกไร้สายนะครับผมก็จะเป็นรุ่น 40 โวลต์เนี่ยแหละครับ ตัวเครื่องนะครับเวลาใช้งานก็ถือว่าแรงมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อกตัวใหญ่หรือว่าบล็อกตัวเล็กนะครับผมก็สามารถใช้ขันและใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับอันนี้จะเป็นการขันออกครับ เดี๋ยวมาดูการขันเข้าครับผม การขันเข้าก็ถือว่าไวมากๆเลย สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับผมว่าต้องถูกใจพี่ๆที่ทำงานอู่มากๆแน่ๆเลยครับ ก็จะเป็นตัวบล็อกกระแทกไร้สายครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นใช้ตัวสว่านนะครับผมก็จะเป็นสว่าน3ระบบครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนได้ครับผม และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญเลยลุงจุติแนะนำให้ผมได้ใช้งานเลยครับ ก็จะเป็นสว่านโรตารี่นะครับที่ลุงจุติเขาได้ไปใช้ที่ซาอุมาครับผม นอกจากนี้นะครับผมก็จะมีสินค้าอ c เซสซอรี่ครับผมก็จะจำหน่ายภายในปีหน้าเหมือนกันครับ ก็จะเป็นสินค้าของทาง ROWEL เนี่ยแหละครับสำหรับวันนี้ผมก็มีโอกาสได้กระทบไหล่กับดีเจภูมินะครับหรือว่าหัวหน้าเผ่า ROWEL ของเราครับเขาก็ได้มีกิจกรรมนะครับผมให้ดีเจภูมิเนี่ยได้ทดลองการใช้งานกับพี่ๆช่างมืออาชีพครับก็สนุกมากๆเลยครับผมแล้วก็ได้เจอ influ มากมายเลยครับสำหรับพี่ๆที่อยากจะไปอุดหนุนหรือทดลองใช้สินค้าของทาง ROWEL ครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 ธันวาคมนี้เท่านั้นครับ